สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเรียนเรื่องประเภทเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานประดิษฐ์ อ่ะประเภทที่หนึ่งประเภทแรก ประเภทที่ใช้เอาไว้ตัด เช่นกรรไกรคัตเตอร์ อ่ะ กรรไกรก็เป็นแบบในรูปเลยนะ กรรไกรส่วนใหญ่ใช้สำหรับเอาไว้ตัดอะไรเอ่ย ตัดกระดาษ อันต่อมาล่ะคัตเตอร์ คัตเตอร์นี่ก็ใช้สำหรับทำอะไรเอ่ย ตัดกระดาษหรือตัดหรือตัดพลาสติกบางๆได้แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า คัตเตอร์มันทำไมมากมันคมมากถ้าเกิดเราจะใช้ ครูแนะนำว่า เราอย่าเพิ่งไปลองใช้นะ ถ้าเกิดอยากใช้จริงๆ ควรจะมีผู้ปกครอง มาให้คำแนะนำในการใช้งานด้วยเพราะว่ามันคมมากถ้าเกิดเราพลาดไปนิดนึงอาจจะได้บาดแผลหรือแบบ อาจจะเจ็บสาหัสได้เลย ประเภทที่สองประเภทติดเช่น กาวลาเท็กซ์เทปกาวกาวยาง อ้าวอันนี้กาวลาเท็กซ์ ใช้ติดอะไรเอ่ยกระดาษเอาไปติดไม้ก็ได้นะเอามาติดไม้ให้ประกบกัน อันต่อมาเทปกาว เทปกาวใช้ติดอะไรเอ่ย ติดกระดาษเหมือนกัน กาวยางเอาไว้ใช้ติดพวกหนังสัตว์หนังเทียม เวลาเขาทำกระเป๋าอย่างเงี้ยเขาใช้กาวอันเนี้ย คอยทาแล้วก็เย็บทับอีกรอบหนึ่ง อ่ะกาวกาวแท่ง นี่กาวแท่งพวกเราน่าจะเคยเห็นกันบ่อย ใช้ติดกระดาษ ที่สำคัญคือไม่เหนียวด้วย ติดปุ๊บแทบจะแห้งปั๊บเลยแต่ว่าถ้าเราเกิดเราเอามือไปจับเนี่ยเหนียวนะ ทวนอีกรอบหนึ่งกาวน้ำไว้ติดกระดาษกาวลาเท็กซ์ นี่ติดกระดาษก็ได้ติดไม้ก็ได้ติดผ้าก็ได้ กาวพลังช้างหรือที่เรารู้จักกันว่ากาวตาช้าง นิยมเอาไว้ใช้ติดพวกพลาสติกนะแต่ก็ว่าเอามาติดกระเบื้องได้เหมือนกันจริงๆเป็นกาววิเศษมากเลยติดอะไรก็อยู่หมดเลย แต่ว่าข้อเสียของมันคืออันตรายมากๆถ้าเกิดว่าโดนมือโดนผิวหนังเราเนี่ย กาวมันติดที่ผิวหนังเราเลยนะ หนังจะเป็นรอยแข็งๆไหม้ๆหน่อยๆแล้วกาวยางติดหนังสัตว์ติดหนังเทียม ประเภทต่อมาประเภทที่สามประเภทวัดระยะเช่นเช่น อะไรเอ่ยที่ใช้วัดได้ ไม้บรรทัดไม้ครึ่งวงกลม นี่ไม้บรรทัด ใช้วัดความยาว ไม้ครึ่งวงกลมเอาไว้วัดมุมเนอะ เพราะมุมนี้ส่วนวงเวียนเอาไว้วัดเป็นรูปวงกลม ประเภทต่อมาประเภทที่ใช้เจาะ อ่าเช่นตะปูเครื่องเจาะกระดาษหรือเหล็กแหลม ตะปูไว้เจาะอะไรได้มั่ง เจาะพลาสติกเจาะไม้ เจาะกระดาษก็ได้ อ่าต่อมาเครื่องเจาะกระดาษ ใช้เจาะอะไรเอ่ย ชื่อก็บอกกันนะว่าเครื่องเจาะกระดาษก็ต้องใช้เจาะกระดาษ เจาะกระดาษปุ๊บมันจะเป็นรูวง ที่กระดาษจะเป็นรูวงกลมๆอย่างนี้เลย ปุ๊บแต่ครูวาดไม่ค่อยกลมเลยนะ ต่อมาเหล็กแหลมนี่ ใช้เจาะกระดาษเจาะพลาสติกเจาะอะไรก็ได้ที่มันบางๆโดยการที่เราเนี่ยเอาเหล็กตรงปลายแหลมๆแทงเข้าไป ให้ทะลุเป็นรู แต่ว่าอุปกรณ์ชิ้นต้องระวังหน่อยนะเพราะเหล็กมันแหลม และเราต้องใช้แรงในการเจาะค่อนข้างเยอะนิดนึง ถ้าเกิดเราจับไม่ดีก็อาจจะทิ่มนิ้วเราได้ ถ้าเกิดจะใช้จริงๆก็ควรจะให้ผู้ปกครองให้คำแนะนำด้วยนะ ประเภทที่ห้าประเภทเย็บปักถักร้อยอ่าเช่นเข็ม เข็มถักโครเชต์ เข็มอย่างที่รู้ๆกันอยู่นะเอาด้ายใส่ลงไปตรงปลายเข็มปุ๊บ นี่ตรงนี้ตรงตรงปลายเข็มแล้วก็ให้ทะลุอีกข้างหนึ่งปุ๊บ แล้วก็เอาไปเย็บผ้าได้เลย อ่านี่เข็มถักโครเชต์รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ ที่เขาจะเอาไว้ถัก ไหมพรม เวลาถักเขาจะไม่ใช้อันเดียวนะเขาจะใช้สองอันทำมือ ไขว้กันจึ๊บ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  แล้วก็ถักเป็นผ้าพันคอถักเป็นรูปดอกไม้ถักเป็นรูปลูกอม ถักเป็นรูปอะไรก็ได้ที่ตามที่เราได้ชอบได้เลย แต่ว่าเราต้องมีทักษะเราต้องฝึกนะ ค่อนข้างยากนิดนึงแต่ว่า สามารถทำได้ไม่มีอันตรายไม่ต้องกลัว อ่าประเภทสุดท้ายประเภทที่หก ประเภทที่ใช้ตกแต่งเช่นสีน้ำสีไม้ สีน้ำ ใช้สำหรับระบายอะไรเอ่ย ระบายรูป แต่ว่าต้องใช้อะไรด้วย พู่กันในการระบายด้วย โอ้ส่วนอันนี้มันต้องบอกกันนะสีไม้คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว ใช้ระบายตกแต่งกระดาษ ให้ระบายให้เป็นรูปมีสีสันสวยงาม แต่วันนี้จะให้ระบายด้วยนะ อ่ะ ต่อมา อ้าวแบบฝึกหัดแล้วอ้าวให้นักเรียนวาดภาพประกอบคู่กับอุปกรณ์ที่กำหนดให้ อ่ะ รูปที่ข้อที่หนึ่ง กรรไกร นักเรียนก็วาดรูปกรรไกรลงมาในกรอบสี่เหลี่ยม ข้อที่สองสีไม้ นักเรียนก็วาดมา วาดรูปสีไม้หน้าตาเป็นยังไงวาดมาเลย อ่ะต่อมา ข้อที่สามเทปกาวเทปกาวหน้าตาเป็นยังไงนักเรียนก็ลองวาดลงมาเป็นม้วนกลมๆหรือเปล่านะ อ่ะวาดลงมาเนอะข้อที่สี่ตะปู ตะปูหน้าตาเป็นยังไงเอ่ยจำได้ไหมเอ่ย จำไม่ได้ลองเปิดในหนังสือดูนะ อ่ะลองวาดมาดู ทำลงในสมุดนะอย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ